พรสามพกับเจ้าซีว i c FD 2.0 EL มาพร้อมกระบอกแก๊ส LPG แบบหัวฉีดประหยัดแบบสุดๆดและสุดประหยัดจนไม่รู้ประหยัดสุดหรือสุดประหยัดกันแน่นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กซ์ทีขอบ17เลยนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมือเปิดเป็นโครมเมียมและคิวโครมเมียมมาให้รอบคันระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ีล้อเลยนะครับส่วนด้านท้ายมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับหรือที่เรียกว่าตุดเป็ดนะครับโลเลเวล2.0นยะครับ VTEC ให้เรีย ไม่มีต้องทําอะไรแล้วเลยนะครับมาดูที่ภายในกันโอ้โหภายในนี่อย่างว้าวเลยนะครับเลขไม้หน้า,าที่2ง7 0 0 0กม่นกิโลนะครับพวงมาลัยเป็นแบบมันติฟังชันมีแบทเทอร์ชิพให้ด้วยโลโกโ้เฮดแดงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับวิทยุบิวินเดิมจากโรงงานแอดีตอนระบบเกียร์ออโต้มีชิปล็อกสามารถจอดแปดได้เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นเบาะหนังดําคาดแดงด้วยนะครับดูงเครื่องดีกว่าภายในห้องเครื่องนี่อย่างเนียนเลยครับเบ้าชกซ้ายขวาแก้มซ้ายขวา เดิมหมดนะครับมาพร้อมกับปั๊มเบรก abs ด้วยนะครับแล้วก็แบตพานาโซนิกตัวท็อปด้วยนะใครมองหารถแบบประหยัดประหยัดนะแนะนำคันนี้เลยตกกิโลละ1บาทนะครับจัดให้2 9 0 0 0 0บาทนะครับพ่อน4ปีอยู่ที่6,180บาทนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ด้วย1ปี10,000โลรับประกันช่วงล่างอีก6เดือนนะครับยังไม่พอนะครับซื้อเงินสดไม่เก็บแบตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสหรับลูกค้าเครดิตด,ดีนะครับเหลือเงินกลับบ้านไปด้วย5 0,000นะคบประมาณนี้